Hi สวัสดีทุกคนวันนี้ หัวข้อเรื่องทุกคนน่าจะเห็นกันแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งเปิดคลิป ใช้ไพ่ในการเปิดหัวข้อ ก็เดี๋ยวเราใช้น้องกบตัวนี้ที่เราได้รับมาขอบคุณมากๆเลยหนู ไม่รู้ว่าชมคลิปอยู่หรือเปล่า ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รู้ว่า เราชอบเสียงนี้เดี๋ยวเราจะ ใช้เสียงนี้ในการแบบเปิดให้กับทุกคนก่อนเข้าคลิปเนาะ มันเป็นการกล่าวให้กับทุกคนได้อยู่กับ เสียงธรรมชาติ แล้วก็ฝึกสังเกตแล้วก็รู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราได้ยินไปนะ เป็นยังไงบ้างทุกคน ต้นปีมาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาคุยผ่านพลังงานไพ่วันนี้ไปเลยเนาะ วันนี้เราได้ shuffle มาเรียบร้อยนะคะ ในการเช็คพลังงานถ้าเกิดว่าคุณตรงกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อนะคะ Fall into my arms, surrender, holding the opposite extreme of life นั่นหมายถึงว่าช่วงเวลาเนี้ยมันไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรที่มันแบบ ค่อนข้างแบบเหวี่ยงคุณไปมารุนแรงมากๆ ไม่ว่าสถานการณ์ที่เข้ามาหรือสถานการณ์ที่ ออกไปอะไรเงี้ยมัน extreme มากๆสำหรับชีวิตคุณเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเขาบอกคุณว่า คุณมีพระแม่ธรณีหรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่ ยิ่งใหญ่เนี่ยจักรวาลปกป้องของคุณไว้อยู่ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไร หรือนับถือสิ่งไหนก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าช่องเราเปิดกว้างให้กับทุกความเชื่อมากๆ อะไรที่คุณใช้แล้วมันใช้ได้จริงกับชีวิตคุณอะ เราว่าอันนั้นมันถูกต้องสำหรับชีวิตคุณเนาะ แล้วก็ทุกๆครั้งที่เราพัฒนาในการเปิดไพ่เนี่ยเพื่อให้คุณเข้าถึงเข้าใจตนเองมากยิ่งขึ้น ตกผลึกในสิ่งที่เราอ่านว่าใช่ไหมหรือไม่ใช่ บางทีมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาในคลิป แต่ส่วนมากแล้ว คนที่เข้ามาดูเนี่ยมันก็จะตรงกับพลังงานของเขาอะ อยู่แล้วนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ เพราะว่าส่วนมาก มันค่อนข้างมีคนที่ฟังคลิปไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันน่าจะตรงกับพวกคุณมากๆนะคะ ในที่นี้เขาบอกให้คุณว่า surrender เนาะ ยอมจำนนกับทุกๆสภาวะหรือทุกๆอารมณ์ที่เข้ามาให้กับคุณ ขอให้คุณรู้ว่าคุณมีสิ่งนั้นอะปกป้องอยู่นะคะ แล้วก็ surrender กับทุกสถานการณ์ทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณ เพราะมันไม่สามารถมีอะไรที่สามารถควบคุมได้ แต่ขอให้คุณรู้ว่าคุณจะได้รับการปกป้องทุกๆสถานการณ์ที่เข้ามาและที่กำลังเป็นอยู่ในณตอนนี้ด้วย เห็นไหม crack open มันหมายถึงว่าถ้าคุณสังเกตเนาะ เนี่ย surrender ขึ้นมาละ to the alchemy of life แสดงว่าชีวิตคุณที่ มันเป็นหน้ากาก มันเป็นฉากหน้าที่คุณเคยมี คุณเคยเป็น หรือคุณเคย แซงคุณไม่ใช่แซงคุณเคยทำให้กับบุคคลอื่นเขาเห็นเนี่ย มันถึงเวลาที่มันจะ crack อ่ะ มัน open ออกแล้วเนาะ เพื่อให้คุณเข้าถึงจักรวาลเข้าสู่ภายใน การเชื่อมต่อที่ลึกขึ้นสำหรับตัวตนของคุณมากๆ ไม่ว่าเราเกิดมาบนโลกนี้ เราจะนิยามตัวเอง ไว้เป็นใคร ชื่อนี้ชื่อนี้ทำอาชีพนี้ โอเค มันจะแบบ crack ออก เพื่อให้คุณเข้าถึงความที่มันใช่สำหรับคุณจริงๆ ให้ surrender กับทุกๆสถานการณ์ เราคิดว่าการที่มัน crack ออกอ่ะ มันจะเป็นผลดีกับตัวคุณเองมากๆ ให้ได้ใช้ ชีวิตอยู่บนเส้นทางที่คุณสามารถเป็น alchemy เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ เป็นนักปรุงเส้นทางชีวิตของคุณได้ อันนี้เราอาจจะใช้คำที่มันแบบใช้ความรู้สึกซะมาก แต่คุณสามารถเอาไปแปลใช้กับชีวิตประจำวันชีวิตจริงของคุณได้เลยนะคะ โอเค activate earth เห็นไหม power place ley line trust where you let ใช่ไหมอ๋อสิ่งที่คุณไปสถานที่ที่คุณไป เรารู้สึกว่าคุณจะได้ไปสถานที่เนี้ยเพื่อไป activate เนาะไม่ว่าที่เนี้ยคุณจะไปสถานที่ที่เป็นภูเขาเป็นพื้นน้ำอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ สถานที่นั้นจะให้พลังงานแก่คุณ ให้เชื่อในเสียงภายในที่บอกคุณว่าคุณจะต้องไปสถานที่นี้ เราขอเจาะจงว่าเป็นสถานที่ที่ธรรมชาตินะคะ เพราะจะให้ สิ่งที่มันเป็นพลังงานให้แก่คุณในการ activate ความรู้บางสิ่งบางอย่าง หรือให้คุณได้เห็นแจ้งบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนขึ้น มากๆนะคะ แล้วก็ใบต่อไปน่าจะขยายให้คุณได้เยอะ เพราะว่าอันนี้มีภูเขามีน้ำใช่ไหม แล้วก็เป็นสัญลักษณ์อาจจะเป็นที่บูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เนอะ ให้เชื่อในสิ่งที่ คุณกำลังจะไป ไม่ต้องรู้ก็ได้ค่ะว่าเขาจะให้อะไร ขอแค่เสียงข้างในคุณเขาบอก เท่านั้นเองเนาะ แล้วก็ใบที่ 4 เป็น A New Earth เห็นไหม It's happening keep holding the vision โลกใบใหม่มันจะเกิดขึ้นสำหรับคุณ เช่น เส้นทางการงานอาชีพของคุณ สิ่งที่มันเป็นคุณอย่างแท้จริง ชีวิตที่คุณ อยากจะไปอย่างแท้จริง มันจะเกิดขึ้น ให้ holding the vision ตรงนั้น คือเหมือนกับว่าถ้าคุณได้ไปสถานที่นี้ พอมันถูก activate ในตัวของคุณแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นจักระไหนก็แล้วแต่เนาะ มันจะทำให้คุณสร้างเส้นทางแล้วก็โลกใบใหม่เราเห็นน้ำอีกแล้วเนาะ คุณอาจจะได้ไปสถานที่ที่มีน้ำ ในที่ธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นพลัง energy ในณตอนนี้ ไม่รู้ว่าคุณกำลังรู้สึกอยากไป หรือว่าเพิ่งไปมานะคะ แล้วก็ให้ หัวข้อวันนี้ก็คือเข้าเรื่องเลยว่า อะไรที่ กำลัง activate และเส้นทางที่มันกำลังเปิดขึ้นของคุณ หรือว่าตัวตนที่กำลังเปิดขึ้นของคุณน่ะ ส่งเสริมให้คุณ ทำอาชีพหรือเส้นทางหรืออะไรที่มันเปิดออกแล้วกันสำหรับคุณนะคะ ให้ไพ่ทาโร่น่ารักไหม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ผู้ส่งต่อไพ่มา อยากเจอตัวจริงมาก <laughs> อันนี้เล่าเรื่องส่วนตัวเองขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกเรื่องราวที่เราอ่านไปเมื่อกี้ให้กับคุณที่เป็นพลังงาน ในวันนี้ที่มาชมคลิปนะคะ ว้าว Ace of Wands คุณจะได้ไปแบบรวดเร็วด้วยเนาะ หรือไม่ก็ได้ข่าวสารที่แบบ เฮ้ย จะต้องไปที่นี่หรืออะไรสักอย่างที่มันรวดเร็ว ว้า The Tower ขออีก3ใบนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านกัน Hermit ไปปฏิบัติธรรมหรือเปล่าคะเนี่ย Nine of Pentacles 9เหรียญ Queen of Pentacles นะคะ ขออ่านก่อนเนาะ คนที่ได้มาฟังตรงนี้ คุณอาจจะเป็น energy ของคนที่พอมีเวลาว่างแหละ เพราะว่าได้ใช้ชีวิตส่วนตัว ได้มีเงินก่อนหน้านี้ที่คุณเก็บสะสมเอาไว้ ก็คือใช้ได้พอที่แบบคุณพอใจกับมันแล้ว ไม่ว่าจำนวนที่คุณมีเนี่ยคือเท่าไหร่ คุณมีแบบความพอใจ ความแบบสบายใจในจุดนั้นแล้วเนาะ จริงๆแล้วอะ แต่ว่าเหมือนกับมันมีบางสิ่งบางอย่างมั้งที่ ปลุกทางด้านของอีกด้านหนึ่งมุมหนึ่งของชีวิตของคุณที่มันจะต้องแบบ แตกออกเพื่อเข้าสู่ความบริสุทธิ์ที่แท้จริงภายในของคุณ อย่างที่เราบอกว่าคุณจะได้ไป สถานที่หนึ่งเนาะ แล้วเหมือนกับว่าคุณจะได้ไปแบบรวดเร็วด้วยเนาะ แบบไม่ได้ตั้งใจที่ จะได้ไป แต่มันจะมีโอกาส หรือมีสถานการณ์เข้ามาที่ทำให้คุณอ่ะจะได้ไป แต่เราคิดว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวขนาดนั้น แต่มันเป็นเชิงที่แบบว่า เรียกร้องให้คุณไปละกัน ถึงเวลาที่คุณจะได้ไปสถานที่นี้เพื่อไป activate องค์ความรู้หรือพลังงานบางอย่างให้กับตัวเองนะคะ The Hermit ขึ้นด้วยเนาะ อาจจะถึงแบบ ไทม์ไลน์ของคุณแล้วอะThe Hermit ขึ้นด้วย อาจจะได้ไป connect หรือเชื่อมต่อกับ สิ่งที่ลึกข้างในของคุณมากๆนะคะ แต่เรามองว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินอะคือคุณมีแล้วก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่า คุณไปทำกิจการหรือโปรเจกต์อะไร ซึ่ง มันสามารถมีเวลาในการใช้ชีวิตในการกลับมาดูแลตนเองละ เพราะฉะนั้น มันก็เลยไม่แปลกที่เราจะได้เข้าถึงเชื่อมต่อกับภายในเนาะ เพราะว่าในด้านของการเงิน การงานที่อยู่ที่อาศัยอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะแบบคุณเอาอยู่ คุณเอาอยู่แล้วนะคะ Judgment เราจะเปิดไม่เยอะเนาะ Four of Pentacles Two of Cups Ace of Pentacles เป็นราชินีเหรียญแล้วก็ยังมีหนึ่งเหรียญขึ้นมาอีกนะคะ Ace of Cups ขอดูใต้สำรับหน่อยค่ะ Five of Wands แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ The Hierophant ไปอ่านกันนะคะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่มันถูกปลุกอะมันก็คือในเรื่องของ จิตวิญญาณภายในของคุณละอีกด้านหนึ่งของชีวิตที่มันเรียกร้องคุณว่า บางทีที่คุณอยู่ตรงนั้นมันอาจจะเป็น safe zone หรือเป็นบทบาทที่โอเค คุณพึงพอใจในระดับหนึ่งละ แต่ต่อจากนี้มันกลายเป็นว่าคุณจะ ได้เปิดเส้นทางให้กับตัวเองใหม่ๆ เช่น การได้พบเจอเนาะกัลยาณมิตร การได้พบเจอ partnership ในการ อาจจะมาร่วมธุรกิจก็ได้ในอนาคต แต่ในณจุดนี้เรามองว่าเมื่อคุณเจอคนคนนี้หรือได้ร่วมการทำกิจกรรมบางอย่าง เช่นเนาะกะอาจจะแบบไปเวิร์กช็อปแล้วก็ได้connect กับพลังงานกับคนคนนี้จะทำให้ชีวิตของคุณน่ะได้พบเจอโอกาสของ การเปิดกว้างทางเส้นทางทางการเงิน ไม่ว่าจะจากผู้คนก็ตามหรือจากจักรวาลที่ส่งมาให้คุณ ก็ตาม หรือบุคคลที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ ซึ่งเรามองว่าคุณมีปัญหากับในด้านของการทำงานกับผู้คนมากๆนะคะ ซึ่งเรามองว่าคุณทำงานกับคนหลากหลาย 5 คนขึ้นไปมีปัญหามากๆในการฟอร์มทีม เหมือนกับว่า คุณยังไม่เจอคนที่จะมาสร้างธุรกิจสร้างเส้นทางหรือว่าการงานที่คุณทำอยู่ได้ work จริงๆ แต่คุณจะได้เจอคนคนนี้ อาจจะได้เจอหลังจาก ที่ไปสถานที่เนี้ย แล้วคุณอาจจะได้เจอ บุคคลคนนี้ที่เป็น Two of Cups เนี่ย เรามองกันว่าเมื่อคุณคลิกกันอะ สองวิญญาณมันจะ connect กันได้ไว สามารถเข้าใจ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะ plan ทำอะไรในอนาคตสามารถที่จะ มองเห็น ได้กว้างไปพร้อมๆกัน ซึ่งมันนำมาโอกาสในด้านของ นั่นแหละการเงินแล้วก็จักรวาลเขาจะมอบให้เหมือนกับเจอ soul เจอ connection ของคุณแล้วอะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เปิดประตูสู่บทบาทใหม่ๆที่ crack open ตั้งแต่ใบแรกๆเลยเนาะ แล้วก็ New Earth ด้วย และหนึ่งอย่างสิ่งที่ เส้นทางที่คุณเคยมีมาเคยสร้างสมมาเนี่ย มันก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเดินจาก เพื่อไปเจอสิ่งที่มันใช่ของคุณอย่างแท้จริงเนาะ ใต้สำรับเมื่อกี้ที่เป็น5ไม้แล้วอันนี้เราพูดไปแล้วเนาะแล้วก็อีกใบหนึ่งที่เราอยากเปิดให้คุณก็คือนี่ The Hierophant ใช่ไหมมันเหมือนกับแบบ ส่งมอบอะ จักรวาลส่งมอบหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะส่งมอบตำราให้กับคุณ เมื่อคุณพร้อมในเส้นทางหรือคุณเข้าถึง เบื้องลึกของคุณจริงๆอะเขาจะส่งตำรานี้ให้คุณเพื่อไปสร้างบางสิ่งบางอย่างเนาะ สร้างอาณาจักรสร้างธุรกิจ ที่ร่วมกันกับโซลของคุณก็ได้ คือถามว่าคุณทำคนเดียวได้ไหม คุณทำได้เนาะแต่มันเป็นเส้นทางเก่า แต่เส้นทางใหม่เนี่ยมันจะต้องเจอ partnership ที่มันพลังงานตรงกับคุณจริงๆอะ แล้วเนี่ยเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเขาจะส่งเนี่ยมาให้ ส่งโอกาสก็ได้ส่งลู่ทางส่ง ภูมิปัญญาองค์ความรู้คุณอาจจะมีปิ๊งแวบ เข้ามาในเรื่องนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวของคุณเอง The Hermit มันขึ้นแล้วด้วย The Hierophant ก็ขึ้นเนาะ จะมองหลีกเลี่ยงจากเรื่องของการเชื่อมต่อจากภายในเรื่องของจิตวิญญาณไปไม่ได้เลยแล้วก็ background อันนี้เราอยากเปิดในธีมนี้ด้วยถ้าคุณสังเกตเห็นมันก็คือคนที่แบบว่า ถ้าใครดูการ์ตูนเรื่องนี้เนาะก็จะเข้าใจแต่ว่าเรายังดูไม่ได้ลึกเท่าไหร่ความหมายก็คือคนที่แบบ ยังศึกษาต่อไปเรื่อยๆมีมุมที่แบบเราจะต้อง อย่ายึดตัวละครตัวนี้นะคะถ้าใครเคยดูแล้วมันอาจจะโหดนิดนึงเนาะ ให้ ดูจาก background อารมณ์ ว่าโอเค ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่ ยังไงเส้นทางของคุณคุณก็จะต้องเรียนรู้หรือเติบโตในเส้นทางนั้นไปตลอดเหมือนกับการเป็นเด็กที่เราก็ต้องเรียนรู้หรือเติบโตกันไปตลอดนะคะซึ่งในที่นี้เรารู้สึกว่าคุณจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะมากๆที่เราอยากเปิดไปเนี่ย ใช้เวลาในค่ำคืนในการตกผลึก กับบางอย่างในการเขียน journal ลงไป คุณอาจจะกลัวว่าลืมไปก็ได้เนาะเหมือนจด message สำคัญเป็นหัวข้อเน้นๆ ส่วน detail เนี่ยเราไม่รู้ว่าคุณจดไหมแต่ยังไงจะต้องมีการจดอย่างแน่นอนนะคะปล่อยผ่านไม่ได้เพราะคุณอาจจะลืม เพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้ก็คือ นั่นแหละค่ะ เปิดเส้นทางเปิดโอกาสได้ไปสถานที่หนึ่งแน่นอนในการ activate นะ เพื่อพบเจอพลังงานที่มันสอดคล้องกับคุณจริงๆแล้วก็อยากจะได้ใบนี้เนาะไม่รู้ว่าเราจะอ่านแล้วตีความเขาออกแค่ไหน ขอสัก2ใบค่ะอยากได้แค่นั้น Offering tobacco นะคะ คุณจะได้ offering เห็นไหม ข้อเสนอต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิต ตรงนี้เป็นมาแล้วก็พลูโต ให้คุณได้ action ให้คุณได้ทำมัน แล้วถ้าคุณได้ทำมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณมากๆนะคะ <laughs> มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับคุณมากๆ เอ๊ะวันนี้ เราพูด ความเป็นแบบแสดงเรื่องของไม่ว่าจะเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ย มันก้ำกึ่งมากๆเลยเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าให้เรามองก็คือสิ่งที่เรา สื่อสารออกไปเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ ต่อไปนี้มันจะไม่มีความสำคัญ ขนาดนั้นทุกอย่างมันจะหลอมรวมกัน แต่สิ่งที่เขาอยากให้คุณโฟกัสก็คือ สิ่งที่เป็นความสามารถของคุณจริงๆ ดึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณออกมา เส้นทางที่ใช่ของคุณที่แท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามแต่นะคะ แล้วคุณจะได้ offering เข้ามาในชีวิตของคุณ การที่ได้ offer มา มันหมายถึงว่าคุณมีศักยภาพมากพอและเขาเล็งเห็น ที่คุณจะสามารถทำมันได้ คุณเลยได้รับสิ่งนั้นในการ offer เข้ามานะ Wisdom เห็นไหม Elder ด้วยปัญญาเนาะ Jupiter กับ Pluto เห็นไหมแสดงว่าคุณมีปัญญาในการทำสิ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มาจ้างให้คุณทำบางสิ่งบางอย่าง เขาเล็งเห็นว่าคุณมีปัญญา wisdom ตรงนี้มากๆเนาะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ offering จากงานตรงนี้ชัดเจนมากๆนะคะ ในสถานการณ์ต่อไปที่กำลังจะเปิดออก ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยเห็นไหม higher consciousness คุณได้เชื่อมต่อแบบ สูงขึ้นไปอีกจากที่คุณคิดว่าสูงแล้วเนาะมันจะสูงขึ้นไปอีก วันนี้ message ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ยินดีกับพลังงานของคุณด้วย ขอให้คุณ enjoy ในเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ